ไปอีก เราก็เข้าไปนั่งในคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่าเราจะรับประทานอาหารหรือว่า จะ รับประทานเครื่องดื่มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคาเฟ่กันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปายนะคะ วันนี้นะคะพี่ปายก็จะพาทุกคนมาตรงที่จุดเช็คอินแห่งใหม่ในอำเภอตะกั่วป่านะคะ ซึ่งจุดเช็คอินแห่งนี้นะคะ ชื่อว่า Bangmara Hill นะคะ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี่เองค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ปายจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างบนนะคะ แล้วก็ที่นี่เราก็เขาจะมีแบบร้านอาหารก็จะมีคาเฟ่แล้วก็แน่นอนที่สุดเลยเขาก็จะมีแบบ รูปปั้นของเทพเจ้ากวนอูนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนนะคะว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ทางนี้นะคะก็เราจะต้อง พารถจอดตรงบริเวณฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเราก็ต้องไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ แล้วก็เขาจะมี2วิธีในการขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็คือเราจะต้องเดินขึ้นไปหรือว่าเขาจะมีรถ มารับนะคะ แต่พี่ปายคิดว่าเดี๋ยวพี่ปายเดินขึ้นไปกับคุณแม่ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันค่ะ เหนื่อยมากเลย เดินต่อไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้พี่ปายก็ เดินขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ แต่ว่า ยังเดินขึ้นไม่สุดนะคะ ที่นี่เขาจะมีบันได 258 ขั้นนะคะเกิดถ้าใคร อยากจะเดินออกกำลังกายก็ สามารถใช้บันไดได้ หรือว่าเกิดถ้าไม่อยากเดินเนี่ยก็ นั่งรถข้างล่างค่ะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยว อันนี้นะคะ เราจะต้อง เดินขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนคาเฟ่ก็อยู่ด้านบนตรงนู้นนะคะ ฝั่งนู้น ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงข้างบนแล้วค่ะนะคะ Bangmara Hill ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าคาเฟ่Dredger Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่เรือขุดนะคะ ด้านใน เราก็เข้าไปนั่งในคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่าเราจะรับประทานอาหารหรือว่า จะ รับประทานเครื่องดื่มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคาเฟ่กันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ปายก็อยู่ด้านบนของ Bangmara Hill นะคะ ซึ่งก็ Bangmara Hill นะคะ ก็เป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่นะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็อยู่ที่ในอำเภอตะกั่วป่า แล้วก็สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็จะเป็น สถานที่จุดเช็คอินนะคะ สมมุติถ้าใครอยากจะมาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็คือทางที่คาเฟ่ที่นี่นะคะ เขาก็จะเปิดตอน 9 โมงเช้าปิดตอน 3 ทุ่มนะคะ การเดินทางมาจะง่ายนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ก็คือที่นี่ก็คือเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่นะคะ เกิดสมมติถ้าทุกคนมาที่นี่แล้วนะคะ ค่าตั๋วก็ จ่ายแค่ 50 บาทนะคะ หรือ 60 บาทค่ะ แล้วแต่ แล้วก็สมมุติถ้าเราขึ้นมาเนี่ย เราก็จะมี ขึ้นมาโดยคือทางบันไดนะคะ บันไดเนี่ยก็จะมีขั้นบันไดประมาณ 200 กว่าขั้นนะคะ หรือเกิดถ้าใครอยากจะขึ้นมากับรถเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีรถบริการนะคะ ก็คุณสามารถใช้บริการของทางนี้ได้ค่ะ เมื่อจากนั้นนะคะ เมื่อตอนแต่สำหรับพี่ปายนะคะ พี่ปายใช้ เท้าในการเดินขึ้นมาค่ะ เป็นการออกกำลังกายบริหารเท้านะคะ แต่กว่าจะเดินขึ้นมาได้เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างเหนื่อยมาก เพราะว่า บันไดจะค่อนข้างสูงแล้วก็ชันนะคะ เมื่อมาถึงนะคะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะ บรรยากาศว่าข้างบน Bangmara Hill เนี่ยเขาจะมีภาพจำลองเขาจะมีการสร้างการจำลองเหมืองแร่สมัยก่อนนะคะ แล้วก็ที่นี่เลยก็ทุกคนก็จะเห็นลูกเชอนะคะ ซึ่งใช้ในการทำเหมืองแร่สมัยก่อน เราก็จะมีประวัติการเป็นมานะคะ ของเมืองตะกั่วป่าหรือเมืองตะโกลานั่นเองค่ะ ก็ถ้าทุกคนสนใจเนี่ยก็สามารถ search หรือว่า search from Google ได้นะคะ ก็คือเมืองที่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่เมืองหนึ่งใน เมืองไทยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ สมมติถ้าใครอยากจะแบบดื่มเครื่องดื่ม หรือว่าอยากรับประทานอาหารเนี่ยทางนี่เขาก็จะมีให้บริการนะคะ ก็คือ เราก็ขึ้น ไปที่คาเฟ่ต้นไม้นะคะ คาเฟ่ต้นไม้เลิศมากเลยค่ะ คือเขาจะมีชั้นล่างชั้น2แล้วก็ชั้นสุดท้ายนะคะ ก็นี้พี่ปายกับแม่ก็ดื่ม สั่งน้ำแค่น้ำดื่มค่ะ เพราะว่าก็ในบริเวณนี้นะคะ ก็บริเวณจะค่อนข้างกว้างนะคะ ก็คือทุกคนก็เข้ามาสามารถถ่ายรูปได้นะคะ เขาจะมีหลายมุมมากๆที่ ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมที่จะเป็นสะพานลอยสะพานแขวนนะคะ แล้วก็ จะมีจุดที่ตั้งแคมป์ด้วยนะคะ แต่เรื่องการตั้งแคมป์เนี่ยพี่ปายไม่แน่ใจว่าทางนี้เขาเปิดบริการเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าคือถ้าใครสนใจนี่ก็สามารถติดต่อทางนี้ได้เหมือนกันนะคะคือถ้าคนที่แบบอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไม่อยากจะนอนที่บ้าน หรือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาตะกั่วป่า แล้วก็อยากจะมาพักผ่อนข้างบนเนี่ยก็สามารถติดต่อ Bangmara Hill ได้นะคะ อันนี้นะคะพี่ปายไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ คือเราก็แบบอยากที่จะแบบว่าโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอตะกั่วป่าให้ทุกคนได้รับทราบกันนะคะ ว่าที่นี่เรามีอะไรบ้าง และอย่างหนึ่งก็คือไฮไลท์ที่นี่นะคะ ก็คือบนเนิน Bangmara Hill เนี่ย เขาก็จะมีรูปปั้นของเทพเจ้ากวนอูนะคะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่ชาวจีน ทั่วโลกเลย ก็คือไม่ใช่แค่ชาวจีนที่เมืองไทยนับถือนะคะ คือชาวจีนทั่วโลกเนี่ยเขาจะนับถือเทพเจ้ากวนอู หรือกวนเซ้งเต้กุลนะคะ หรือแล้วแต่ว่าบางที่ว่าจะเรียกสรรพนามของท่านอย่างไรนะคะ ก็ที่นี่เขาก็แบบมีพิธีการเปิดเนตรของ เจ้าพ่อกวนอูไปเมื่อตอนเดือนตุลาคมเมื่อวันที่ 9 ตุลานะคะ ช่วงกินเจค่ะ แล้วก็เกิดถ้าใครแบบว่ามีจิตศรัทธาเนี่ยก็สามารถขึ้นมาไหว้พระที่นี่ได้นะคะ เขาก็จะมีแบบธูปเทียนให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ สมมุติถ้าใครพา บุตรหลานมานะคะ ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าที่นี่บางทีก็จะมีการขึ้นบันไดบ้าง แต่คือบางสถานที่เนี่ยก็ไม่สามารถขึ้นได้ เพราะว่าถ้าน้องอายุต่ำกว่า10 ขวบเนี่ยสมมติถ้า เราขึ้นบันไดไปเดี๋ยวจะพลัดหรือว่าตกหล่นลงมานะคะ เราก็ต้องระวังด้วย ถึงแม้ว่าสถานที่เขาจะกว้างแต่ว่าอย่างน้อยถ้าผู้ปกครองท่านไหนที่นำเด็กมาก็ต้องดูแลเด็กด้วยนะคะ เพราะว่า สมมุติถ้าเด็กน้อยเกิดซนขึ้นมาแบบเนี้ยเดี๋ยวจะเป็นอันตรายได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใน อำเภอตะกั่วป่าก็คือเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่เลยค่ะคือถ้าใครที่จะมานะคะก็มาได้นะคะเพราะที่เขาเปิดทุกวันค่ะ ก็คือตอนเช้า 9 โมงจนถึง 9 โมงเช้าเปิดถึงตอนประมาณ 3 ทุ่มนะคะ ก็ ถ้าใครอยากจะมารับประทานอาหารใต้หรือว่าจะหาเครื่องดื่มหรือว่าขนมนมเนยเนี่ยทุกคนก็มาที่นี่ได้นะคะ คือก่อนหน้านี้พี่ปายเคยนำเพื่อนมาหนึ่ง คือเพื่อนที่พี่ปายเพื่อนที่อดีตทำงานที่เอติฮัดนะคะเขาก็มากับแฟนเขา ก็วันก่อนพี่ปายก็พาเขามาที่นี่เหมือนกันค่ะครั้งนี้ครั้งที่สอง เกิดถ้าไงนะคะ เกิดถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจพี่ปายทำคลิปต่อไปค่ะ เกิดถ้าไงวันนี้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาทุกคนไปที่สถานที่ดีๆ อีกค่ะ ไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ